มาร่าครับ วางข้ามมาลูกนี้ยังโหม่งสกัดทิ้งได้ไม่พ้นอันตรายโหม่งชงกลับมาจับบอลได้เจนรบกลับตัวยิงแล้วขึ้นนำสามสองครับโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดครับขวาของเจนรบครับพลิกขึ้นนำสามสอง
นาทีที่แปดสิบห้าครับเจนรบสำเภาดีครับทำประตูให้พลังการแซงแพร่ยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งครับสามประตูต่อสองครับโหลูกนี้โอ้หมุนตัวยิงทำได้ดีเลยครับเจนรบสำเภาดีครับโอ้โหพลังการกลับมาได้ครับ นาทีที่แปดสิบห้าครับพลังการขึ้นนำแพร่ยูไนเต็ดครับจากเจนรบสำเภาดีโอ้โหได้เฮอีกครั้งครับแฟนบอลพลังการวันนี้
อู้สกอร์นี่ สลับกันไปผัดกันนำผัดกันตามครับสุดท้ายกลายเป็นเจ้าบ้านพลังการได้เฮครับ โอ้ช่วงตามหลัง หนึ่งสอง นี่เงียบกริบเลยครับ
กลับ โอ้โห ดูครับ เชอแตมนะครับ ลูกสาวของประธานสโมสรนะครับ <laughs> พลังการครับโหได้เฮเลยครับ ดูครับจังหวะนี้ก่อนนะครับย้อนมาแล้วก็จังหวะ บอลยาวมาครับต้องชมจังหวะ ลูกนี้ของ ทันเพียงนะครับที่หม่งตั้งมาให้กับเจนรบสำเภาดีครับจับแต่งหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงเลยเท้าขวาครับนี่ครับ บอลยาวมาแนวรับเคลียร์บอลไม่ดีครับโอ้จังหวะนี้หม่ง ไม่ดีเองนะครับแล้วบอลมาเข้าทางทันเพียงครับหม่งตั้งมาให้กับเจนรบสำเภาดีครับ เนี่ยบอลยาวมา กองหลังนะครับหม่งไม่ดีครับวราดรอุดอาดนะครับแล้วหม่งบอลย้อยอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วทันเพียงหม่งตั้งมาให้กับเจนรบสำเภาดีจับแต่งหนึ่งจังหวะแล้วครับแล้วกดด้วยเท้าขวาครับ เอาครับ ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับเป็นฝั่งพลังการ